สวัสดีครับ FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ คลิปนี้ควันหลงเมื่อวานเนาะ ลุ้นหวยกัน เฮกันทั้งประเทศเลยนะครับบรรดา FC ต่างๆของน้องอุ๋งอิ๋งนี่นะครับ จากกรณีที่พ่อกรรชัยวิไลศิลป์เนาะได้โพสต์นะครับรูป แบงค์ร้อยนะครับที่น้องอุ๋งอิ๋งให้เนาะ ก็มีบรรดา FC ต่างๆนี่แคปไว้นะครับแล้วก็ เลขที่แคปไว้มันก็ออกเต็มๆเลยนะครับเมื่อวานเฮกันลั่นเลยเนาะ843นะครับ โอ้โหมันเป็นไปได้ยังไงนะครับ FC ทุกท่าน แต่ว่าของอย่างนี้นะครับมันตาใครดี ก็ได้นะครับตาใครตามันเนาะใครจะไปนึกไปฝันแล้วครับว่า843มันจะมาตรงๆนะครับ ส่วนพ่อกรรชัยนี้อาจจะซื้อเลขตัวล่างเนาะ มันก็มีหลายคนนะครับ ที่ไปลุ้นกัน806กันนะครับแต่ว่ามันก็มีบางคนเนาะตาดีเขาก็ ซื้อ843กันนะครับได้เงินกัน เป็นว่าเล่นเลยนะครับบรรดา FC ต่างๆนี่โชคดีจริงๆเลยนะครับ ของแบบนี้นะครับดวงใครก็ดวงมันเนาะตาใครดีก็ได้ไปนะครับแต่ว่า เมื่อวานนี้พ่อกรรชัยไม่ถูกเนาะแต่ว่าบรรดา FC ต่างๆนี่ได้เงินถูกหวยกันเต็มเลยนะครับในช่องของพ่อกรรชัยวิไลศิลป์นะครับ มีการคอมเมนต์เข้าไปมากมายเลยแสดงความยินดีกันอย่างยิ่งเลยนะครับแสดงความยินดีที่ถูกหวยนะครับที่พ่อกรรชัยเนี่ยได้นำแบงค์ร้อยมาโชว์นะครับทำให้บรรดา FC ต่างๆของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ผู้ที่ชื่นชอบตัวเลขนะครับก็ไปแทงหวยกันโอ้ถูกเยอะเลยนะครับถูกกันเยอะมากๆเลยนะครับแต่ว่าพ่อกรรชัยเนาะเมื่อวานนี้เห็นแกซื้อลอตเตอรี่หลายใบเลยนะครับ843แต่ว่าเลขข้างหน้ามันไม่ถูกนะครับถูกข้างหลังแต่ว่าพ่อกรรชัยไม่ได้ซื้อ ใต้ดินเนาะหรือว่าซื้อเลข3ตัวนั่นเองนะครับ ผมเห็นพ่อกรรชัยโพสต์นะครับลอตเตอรี่หลายฉบับเลยท้าย843ที่ Facebook ของพ่อกรรชัยนะครับ ไม่รู้ว่าพ่อกรรชัยจะซื้อ3ตัวไหมอันนี้ก็ไม่ทราบเนาะ แกก็ไม่ได้พูดนะเมื่อวานก็คลิปของแกแกก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยนะครับ หลายครั้งหลายครามากๆเลยนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนี่ไม่ใช่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นเทวดาหรืออะไรนะครับน้องอุ๋งอิ๋งก็เป็นคนธรรมดานี่แหละแต่ว่าคนที่ชื่นชอบตัวเลขที่เกี่ยวกับตัวน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย เขาเล่นเป็นนะ เขาตาดีนะดวงใครก็ดวงมันนะคนที่เล่นเป็นนะเขาก็ได้นะครับ มันมีคนซื้อนั่นแหละครับทั้ง3ตัวบน3ตัวล่าง เลขที่เรียงของธนบัตรนะครับมีคนถูกก็เยอะเลยแต่ส่วนใหญ่ไปเลง806ตัวล่างนะครับแต่ว่ามันออกข้างบนเต็มๆเลย843นะครับธนบัตรแบงค์ร้อย มี FC ต่างๆเนี่ย ถูกกันเยอะนะครับ อันนี้มันไม่เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งนะอย่าคิดว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นผู้วิเศษนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกันเลยบังเอิญมากกว่านะครับบังเอิญที่ว่า FC ที่เขาชอบ เขาดูเป็นเขาดูออกเขาซื้อนะครับอันนี้มันอยู่ที่บุญสัมพันธ์กันเนาะ เขาสังเกตที่ เลขตัวเลขของน้องอุ๋งอิ๋งที่ให้มาเนี่ยคนที่เขามีบุญสัมพันธ์เขาก็จะถูกนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะถูกนะครับมันเป็นบางคน คนที่เขาเล่นเป็นเขาก็ได้ไปนะครับคนที่ไปซื้อตัวล่างก็ไม่ถูกเนาะ3ตัวข้างล่าง806ไม่ถูกนะครับอันนี้มันก็แล้วแต่มุมมองนะครับมุมมองของใครเนาะคนที่เขาเล่นเป็นนะครับอันนี้ คนที่เขาชื่นชอบ เขารู้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่ มีบุญบารมีเนาะก็หวังพึ่งพิงนั่นแหละครับ เขาก็ซื้อถูกสมใจเขานะครับ แต่น้องอุ๋งอิ๋งเขาพูดเป็นประจำเลยนะครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งไม่ได้วิเศษวิโสอะไรอย่าซื้อเลขของน้องอุ๋งอิ๋งเลยนะครับมันไม่ถูกนะครับน้องก็บอกประจำแต่ว่าบรรดา FC ต่างๆที่ชื่นชอบนะเขาไม่ฟังเนาะแต่เขาได้จริงๆนะครับเขาชื่นชอบตัวเลขเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋ง มันติดติดกันแล้วหลายๆงวดเลยนะครับกับเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งนี่ให้โชคนะครับ ชนิดที่ว่าน้องเองก็งงนะครับ เราไปดูคอมเมนต์ของบรรดา FC ต่างๆเนาะที่เขามีโชคนะครับ ในงวดนี้นะครับ843เต็มๆนะครับ คอมเมนต์แรกนะครับบอกว่าจะคักเด้อครับพ่อกานต์ชัย843ตำแหน่งเดิมเลยกับ221งวดนี้คนถูกเยอะแน่นอนครับอีล่ามหัศจรรย์จริงๆขนลุกไปหมด ผมเริ่มกลัวแล้วน้องเป็นใครนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นของบรรดา FC ต่างๆที่คอมเมนต์เข้าไปเนาะ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมานะครับเกิดได้ย้ายมาบอกเคยถือ3ตัวตรงมาได้น้ำอีลา843ตรงๆเทวดาของพ่อพ่อนะครับคนนี้ถูกแค่โชคดีไปนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเต็มพิกัดอีกครับวันนี้843 500คูณ300เลขแบงค์ร้อยพ่อกรรชัยขอบคุณอีล่าหลายๆเด้อครับ โอ้โหเนี่ยถูก500คูณ500เลยนะครับโอ้โห ก็มีบรรดา FC ต่างๆนี่เข้าไปแสดงความยินดีเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า843ถูก50คูณ50ขอบคุณมากครับพ่อกรรชัยโอ้โห ถูกกันหลายคนเลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า FC เชียงใหม่ได้843 10 บาทครับอันนี้ได้ถูก10 บาทเนาะได้10 บาทก็โชคดีนะครับของบรรดา FC ต่างๆที่ดูเลข หรือว่าเล่นเป็นเนาะตาใครดีก็ได้ตา ไม่ดีก็ไม่ได้นะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าลูกสาวเป็นใครกันแน่ ยิ่งกว่าเกจิทั้งมวลนะครับอันนี้เป็นความคิดของ FC เนาะแล้วก็คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผมถูก100คูณ100ครับเดี๋ยวจะโอนมาอะไรให้ครับโอ้โห ถูกใจจริงๆเลยคอมเมนต์นี้นะครับถูก100คูณ100เลยโอนมาลัยให้ลูกสาวเนาะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเต็มๆครับ843แบงค์ร้อยอีล่านะครับโอ้โห แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าขอบคุณนะครับพ่อกรรชัยได้3ตัวตรงๆเลย843 100คูณ100 2ตัว43ได้100 บาท คนนี้ก็โชคดีนะครับโอ้โห ก็มี FC เข้าไปแสดงความยินดีนะครับบอกว่าป้าดวงดีแท้ครับแล้วก็อีกคนหนึ่งบอกว่าอย่าลืมมาลัยอีล่านะครับ แล้วอีกคนหนึ่งบอกว่าแคปไว้ลืมดูเสียดายครับนะครับ บรรดาที่ FC ที่แคปไปแล้วแต่ลืมซื้อนะครับมันก็มีเนาะบางคนเนาะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขอบคุณพ่อกรรชัยนำอยู่จ้า843อันนี้คนนี้ก็ได้843ด้วยนะครับถูกนะครับแล้วคอมเมนต์ต่อมาเนาะบอกว่า ขอบคุณ843ครับเลขแบงค์ร้อยอีล่านี่คนนี้ก็ถูกนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหนูได้843 50คูณ50ตรงๆเดี๋ยวได้เงินก่อนจะโอนมาลัยให้ลูกสาวโอ้โห คนนี้ก็โชคดีคนหนึ่งนะครับ แล้วคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขอบคุณพี่กรรชัย843ตรงๆไม่ธรรมดาเลยนะครับ FC ทุกท่านตาดีได้ตาร้ายเสียเนาะคนที่ถูกก็เยอะๆเลยนะครับวันนี้ เฮกันลั่นเลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอีล่าบอกเมื่อวานฟ้าวจ้างเด้อจ้าอีก 3-4 ปีล่ากลับเป็นสาวแล้ว ได้นำลูกสาว100คูณ100โอ้โหคนนี้ก็ได้100คูณ100หลายหมื่นนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแบงค์ร้อยอีล่าตรงๆสุดยอดเลยครับ843แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าได้843เลขแบงค์อีล่า843เท่ากับ200คูณ200จ้าโอ้โห ทำไมเขาเก่งจังเนาะ ก็มี FC แสดงความยินดีนะครับเข้าไป ร่วมแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกหวยเนาะ บอกว่าอย่าลืมมาลัยอีล่านะครับโชคดีหลายโอ้โห นี่แหละครับ FC ทุกท่าน คิดดีทำดี ย่อมมีสิ่งดีๆเข้ามาเสมอนะครับ กลุ่มนี้ก็คือบุคคลบรรดา FC ต่างๆของน้องอุ๋งอิ๋งที่คิดดีทำดีกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ สิ่งใดก็ตามนะครับใครก็ตามที่อยู่รอบกายเคียงข้างน้องอุ๋งอิ๋ง หากท่านคิดดีทำดีกับน้องอุ๋งอิ๋งรับรองว่าท่านจะพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับพบแต่ความสุขความเจริญเงินทองไหลมาเทมานะครับไม่ว่าจะเป็นบรรดายูทูบเบอร์ต่างๆที่นำเสนอข่าวน้องอุ๋งอิ๋งในทางที่ดีนะครับรับรองท่านจะมียอดวิวปังๆนะครับ คนไหนที่คิดไม่ดีกับน้องอุ๋งอิ๋งรับรองพ่ายแพ้ภัยของตนเองนะครับอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย นะครับคิดดีทำดีเข้าไว้ชีวิตจะได้พบกับสิ่งดีๆนะครับ